เป้าหมายก็คือคุณครูเจาะจงลงไว้ที่นักเรียนที่ใช้หนังสือ นะครับ Access สาม เนี่ย นะครับ ตอนนี้นักเรียนโรงเรียนอื่นที่ใช้หนังสือ Access สาม นี่อาจจะยังไม่เจอใน YouTube นะครับ ถ้าเจอคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้องให้ความสนใจแน่นอน เพราะคุณครูอภินันท์นำเอาหนังสือมาสอนให้ทุกหน้าเนี่ย ยังไม่มีนะ คุณครูรู้สึกว่ายังไม่มีเลยใน YouTube นะครับ ก็เป็น เป็น สิ่งที่ลูกลูกที่ใช้หนังสือเล่มนี้ นะครับ นำไปเรียนนะครับ โดยที่ ไปเรียนในโรงเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าเราเรียนไปก่อนเห็นไหมครับ มีครูอภินันท์สอนให้ไปก่อน ก็จะได้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ จากที่คุณครูในห้องเขาสอนไว้นะครับ
มาเรียนต่อหน้า สี่สิบห้า นะครับ หนังสือ Smile สาม นะครับป สาม ที่ใช้หนังสือเล่มนี้ทั่วประเทศนะครับลูกๆนักเรียนนะครับ มาเรียนกันก่อนกับครูอภินันท์นะครับ มาดูคลิปที่คุณครูบันทึกเอาไว้นะครับนะ แล้วก็ไปเรียนกับคุณครูประจำวิชา ก็จะได้ความรู้ทั้งสองแบบสองสไตล์นะครับ Look นะครับจงดู and และ say ให้พูดนะครับ นั่นก็คือให้ดูภาพ family tree นะครับนะ ก็คือสมาชิกในครอบครัวนะครับ มีคุณปู่ที่ชื่อว่ารอนนะครับ อายุ เจ็ดสิบห้า ปี คุณย่าหรือคุณยายนะครับ ที่ชื่อว่ามาการเร็ตอายุ หกสิบแปด ปี คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ชื่อว่าปีเตอร์นะครับ อายุ สี่สิบสอง และคุณแม่ชื่อว่าเฮเลน อายุ สามสิบเก้า นะครับ อ่าตรงนี้นะครับถ้าดูตามภาพนี้นะครับ คุณชื่อรอนเนี่ยเป็นคุณปู่นะครับ เพราะขีดอย่างนี้ก็คือเป็นคุณพ่อของพ่อนะครับนะ ก็คือเป็นคุณปู่นะครับนะไม่ใช่คุณตานะครับนะแล้วนี่คือคุณย่า แล้วก็มีลูกสามคนนะครับ คนแรกก็คือนะครับทอมอายุสิบสองคนกลางทิมอายุสิบขวบนะครับ แล้วก็คนสุดท้องชื่อเจนนิเฟอร์อายุหกปี ดังนั้นเราก็มาเติมนะครับความหมายลงไปใน หน้านี้กันนะครับ นี่เขาชี้ไปที่เจนนิเฟอร์นะครับเขาบอกว่า this is Jennifer นี่คือเจนนิเฟอร์นะครับ she six หล่อนอายุหกขวบ นะครับ นักเรียนชี้ไปที่คุณปู่ก็บอกว่า this is นะครับ my grandpa นะครับ หรือ my grandfather นะครับ he is อายุเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ He is seventy-five นะครับ หรือ he is twenty-five years old นะครับ This is my grandmother นะครับ She is อ่า this my grandmother แล้วก็คอมมาก็ได้นะครับ และใส่ชื่อลงไปชื่อว่า Margaret นะครับ แล้วก็ she is นะครับ sixty-eight นะครับ ท่านอายุ หกสิบแปด This is my father หรือว่า This is my dad นะครับ แล้วก็มาใส่ชื่อลงไปปีเตอร์ แล้วก็จุด full stop นะครับ แล้วก็ he is นะครับ he is forty-two ท่านอายุ สี่สิบสอง This is my mom หรือว่า This is my mother นะครับ แล้วก็เขียนคอมมานะครับ Helen นะครับ แล้วก็จุด full stop she is นะครับ thirty-nine This is Tom นะครับ หรือว่า this is my ma อ่า this is my father ก็ได้นะ เออไม่โทษทีครับ this is my brother นะครับ นี่คือพี่ชายของฉันนะครับคอมมาแล้วก็ Tom นะครับ he is twelve นะครับ เขาอายุ สิบสอง ปี This is นะครับ my brother เหมือนกันนะครับนะ comma Tim he is ten แล้วก็ this is me นะครับ นี่คือตัวฉัน Jennifer นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นักเรียนสามารถเขียนได้หลายประโยคนะครับผม และแล้วก็จบหน้า สี่สิบห้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,